ยังไม่เพียงพอนะคะทุกคน ว่าเราทำไปแบบไหนนะคะทุกคนว่า ก็ไปหากันไม่เป็นนะคะไปหากันไม่ถูกเนาะเพราะว่าเราไม่ได้ปฏิสัมพันธ์ต่อกันนะจ๊ะ เวลา เลยก็ต้องทำงานแบบนี้นะคะทุกคนเนี่ยแบบนี้จะทำทุกวันทุกวันนะคะ แต่ผ้า ก็ชอบนะคะทุกคนชอบใส่เสื้อผ้าสีดำเนาะ เลยจ้ะ เดี๋ยวเลยก็ไม่มีอะไรที่จะมาพูดคุยกับเพื่อนเยอะนะ ไม่ค่อยจะมีเพื่อนมาเดี๋ยวเลยก็ แปลกเหมือนกันนะจ๊ะทุกคนเนาะ ช่วงต้นคลิปนะคะจะ ให้นะคะ มีแต่ภาษาอังกฤษเนาะเดี๋ยวเลยก็ อ่านไม่เป็นนะคะภาษาอังกฤษเนาะ เลยก็ขอบคุณนะคะคุณภาษาอังกฤษ เน็ตของยายเลยดีหรือเปล่าคะคุณภาษาอังกฤษเนาะ เลยพับผ้าได้3ตัวแล้วนะตัวเนี้ย แต่วันนี้ดู จะไปได้ก็มีเพื่อนๆมาให้กำลังใจจ้ะ ถ้าพิมพ์มาทักทายยายเลยได้จ้ะเนาะ มาสร้างปฏิสัมพันธ์ต่อกันนะคะถ้าเราไม่มาทักทายพูด ยายเลยก็ ภาพของมันก็ไม่บ๊อบบ๊อบแบมแบมเนาะมันก็ดีอยู่นะคะ การเยอะเนาะยายเลยก็ กำลังเรียนรู้ไปกับเพื่อนๆอยู่นะคะทุกคนเนาะแล้วก็ ค่ะเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะก็มาทักทายกันได้นะคะ ระหว่างรอเพื่อนอยู่นะคะ อะไรข้างหลังเนาะ อันนี้หลอดไฟคงไม่เป็นไรเนาะ <laughs> เนาะการที่เราไลฟ์สดนะคะทุกคนเรามาไลฟ์สดเนาะเราต้องเสียสละการงานนะคะที่เราทำเนาะก็มาทักทายเพื่อนๆ จะเป็นบางวันนะคะ ไซส์ใหญ่จ้ะแขนสั้น แต่คอมเมนต์ยายเลยก็จะตอบทุกคอมเมนต์นะคะ ทุกคนทุกท่านเนาะ ด้วยเนาะ เดี๋ยวเพื่อนมาแล้วก็จะได้คุยกันเต็มที่นะคะ ทุกคนเนาะ แวะมาได้นะคะ ทุกคนทุกท่าน ยายเลยก็กำลังรออยู่เนาะรอทุกคนทุกท่านนะคะ ค่ะเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะ ก็มาทักทายกันได้นะคะ ระหว่างรอเพื่อนอยู่นะคะ มาเล่นคลิปเดียว เราต้องมีเนื้อหา เยอะๆนะคะ ทุกคนเนาะ รอเพื่อนเข้ามาอีกทีนะคะ ทุกคนเนาะ เลยก็ขออนุญาตทำงานไปด้วยนะคะ ไปไม่ได้เนาะต้องมีเพื่อนจับไม้จับมือไปด้วยกันนะคะ ทุกคน ถ้าไม่มีเพื่อนมาจับไม้จับมือไปด้วยกันเนาะเราก็ไปไม่ได้นะคะ ทุกคน ไม่รู้รับชมจากที่ไหนคะคุณภาษาอังกฤษเนาะยายเลยก็ขออภัยด้วยนะคะ ที่ทำงานไปด้วยเนาะ ถ้า นี่คงจะไลฟ์ไม่ถึงชั่วโมงแต่เพราะว่ายายเลยก็ จะมีธุระไปอยู่นะคะ ทุกคนเนาะ ชมจากที่ไหนเนาะคุณภาษาอังกฤษอะจ๊ะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะ เดี๋ยว ก็ชอบนะคะ ทุกคนชอบใส่เสื้อผ้าสีดำเนาะ ไม่ให้เราไปติดอะไรอะจ๊ะ ยายเลยก็จำเอาคำนั้นเนาะ ตู้เย็นพัดลมก็ไม่ให้ติดนะคะ ไปเพื่อนเราก็ไม่ได้ยินนะจ๊ะ เนาะ แต่ขาไม่ชัดเลยใช่ไหม ก็แปลก ขอลงไลฟ์ก่อนเนาะเพราะว่าเพื่อนแจ้งมาว่าเสียงของยายเลยไม่ชัดนะคะยายเลยก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ ก็ ขอมาตอบให้นะคะเพราะว่ายายเลยไม่ได้ยินกำลังเห็นโปรไฟล์ยายขาตอนนี้ ตอนนี้ชัดไหม สวัสดี อันไหนที่ไม่รู้นะคะ ก็ขอประทานอภัยด้วยเนาะ แล้วก็จะพยายามเรียนรู้นะคะ แล้วก็จะปรับ คุณบรรลือเสียงยายเลยชัดไหมคะคุณบรรลือเนาะ ก็ยายเลยก็ไม่รู้ไปถามใครจ้ะ ท่านภาษาอังกฤษก็ อันไหนที่ไม่รู้นะคะ ก็ขอประทานอภัยด้วยเนาะ แล้วก็จะพยายามเรียนรู้นะคะ แล้วก็จะปรับ ส่งเพื่อนมาด้วยสิคะคุณ AI เนาะ ถ้าหากคุณ AI ฟังอยู่นะคะ ก็ส่งเพื่อนมาให้ทักทายกันด้วยเนาะ มาทักทายพูดคุย ที่ทำงานรอไปด้วยเนาะ ที่ทำงานรอเพื่อนๆนะคะ ขออภัย AI ด้วยเนาะ อะไรข้างหลังเนาะ อันนี้หลอดไฟคงไม่เป็นไรเนาะ <laughs> เนาะการที่เราไลฟ์สดนะ ใจอยู่จ้ะเข้าใจ Facebook นะคะว่ามันติดตรงเนื้อหานี่แหละเราพูดไม่เก่งเราคุยไม่เก่งเนาะไม่รู้ว่า ไลฟ์ทุกวันนะคะอย่าเลยไลฟ์ทุกวันเนาะระบบก็ยัง งานเยอะมากนะคะทุกคนเนาะเราก็ต้องแบ่งเวลาได้นะคะทุกคนเนาะทำงานไปด้วยไลฟ์สดไปด้วยจ้ะ เนาะเราก็พยายามทำไปจ้ะ พยายามศึกษาเรียนรู้ด้วยนะคะทุกคนเนาะ อย่าเลยว่าถ้าเรา ทำไปด้วยเนาะ ไม่รู้ว่าเอาไปแล้วหรือยังเพราะว่าอย่าเลยไม่เห็นโปรไฟล์เนาะ กำลังคิดว่าจะลงไลฟ์พอดีแต่ก็เข้ามาทักทายกันได้นะคะไม่รู้ภาษาอังกฤษรับชมจากที่ไหนเนาะ ค่ะเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะก็มาทักทายกันได้นะคะ ระหว่างรอเพื่อนอยู่นะคะ วันนี้เลยก็จะพักอยู่ทั้งวันนะคะทุกคน นี่ก่อนนะคะขออนุญาตลงไลฟ์จ้า ไลฟ์ทุกวันนะคะอย่าเลยไลฟ์ทุกวันเนาะระบบก็ยัง แต่ก็เราก็ไม่รู้นะคะทุกคนว่าเราจะผิดตรงไหนหรือเปล่าเนาะเพราะเราไม่รู้อะจ้ะ ระบบมันละเอียดอ่อนมาก เราไม่ไลฟ์นะคะก็กลัวว่าเพื่อนจะมารอเราเนาะ คอยมาปรับปรุงช่องของตัวเองเนาะ ไปเลยก็ขอ อากาศก็ร้อนนะคะทุกคนวันนี้ ไม่รู้ฝนทางไหนตกบ้างเนาะฝนคงจะไม่เยอะจากปี เนาะ พยายามทำนะคะทุกคนเราทำไม่ผิดกฎผิดเกณฑ์อะจ้ะ เดี๋ยวขอดูเวลาก่อนจ้ะ ไม่รู้คุณภาษาอังกฤษเนาะมารับชมเยอะเลยอ่ะจ้ะเยอะเลยก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ เนาะก็อยากได้กำลังใจอยากได้คอมเมนต์ด้วย ซึ่งกันและกันนะคะ ถ้าหากไม่มี กำลังใจเนาะจากเพื่อนๆนะคะ เราก็ไปคนเดียวไม่ได้นะคะ ทุกคนเนาะ ชัดไหมคะเนาะ ได้ยินเสียงชัดไหมอะไรก็อยู่ที่โต๊ะทำงานอยู่เนาะ ตอนนี้จ้ะ รอเพื่อนเข้ามาอีกทีนะคะทุกคนเนาะ เลยก็ขออนุญาตทำงานไปด้วยนะคะ ใครที่อยู่ข้างนอกนะคะเข้ามาทักทายพูดคุยกันเลยเนาะ มาทักทายถามไทยกันนะคะ พูดคุยกับเพื่อนๆก่อนนะคะเนาะยังไม่ทำ